สวัสดีครับ วันนี้สวนยายหนูอินเตอร์พาทุกคนมาเปิดเตาหลุมขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งผมจุดไว้แล้วประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปิดเตาไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ให้ถ่านเขาเย็นตัวลงนะครับ โดยที่ผมไม่ใช้น้ำลดลงไปในเตาถ่านนะครับผม หลังจากที่จุดแล้วนะครับ ก็เอาถ่านขึ้นมาแบบได้โดยง่ายนะครับ โดยถ่านเนี่ยจะแท่งสวยสมบูรณ์นะครับ ขี้เถ้านะครับน้อยนะครับ แล้วก็ เผาไหม้ได้ค่อนข้างที่จะหมดจดนะครับผม ซึ่งเตาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะ เอาไม้ลงคนเดียวได้ แล้วก็เอาถ่านขึ้นคนเดียวได้ สามารถจัดการได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีอากาศถ่ายเทอยู่ตลอดนะครับผม ก็ตรงนี้ ใครสนใจวิธีการทำเตาแบบนี้นะครับ เรื่องขนาดเตากว้างลึกเท่าไหร่นะครับผม การเรียงไม้ การดูควัน การจุดเตา ทุกอย่างแบบละเอียดเลย ในคลิปผมทำไว้ประมาณหนึ่งชั่ว เกือบเกือบหนึ่งชั่วโมง <laughs> นะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าสามารถที่จะดูคลิปแล้วก็ทำตามได้เลย ก็เตาหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ ได้ประมาณ สิบ กว่ากระสอบบวกลบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนไม้ ไม้เล็กไม้ใหญ่ไม้แห้งของเราเอาลงเตาด้วยนะครับผม ยังไงก็ใครชอบนะครับ วิธีการทำเตาเผาถ่านแบบนี้ก็ฝากกดติดตามทางสวนยายหนูอินเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ